ในกระเป๋าสีแดงอ่ะ ให้มันแมทกับเสื้อไปเลยจบ
อะไรอ่ะ
กูไลฟ์แล้วอ่ะ <laughs> ให้มันเข้ากับเสื้อไปเลยจบ ไม่สีแดงเป็นแท่งอ่ะ
นี่เลยยาดม
เปิดแอร์ไหมนะ
หาอะไรยังไม่ทันเห็นเลยอ่ะ ไลฟ์แล้วอะไร เปิดเลย ทาปากนิดนึง เดี๋ยวจะว่ากูป่วยไป อย่าพยายามถามกูเยอะนะวันเนี้ย อย่าพยายามถามกูเยอะนะกูจะเดินไม่เยอะเท่าไหร่ เสื้อมึงอะเป็นไง
เอาเต็มปากไปเลย มันได้เฟียส
มันไม่เฟียสหรอ
เออเอาเต็มปากแบบเราไปทำปากมาเพื่อให้เขารู้ว่าเราเต็มปาก
มาแต่หยอกแท้มาหยอกโลดมาหยอกค่ะมาโลดค่ะ แค่เหงาอยู่ ไม่หยอกข่อยโลดแต่ข่อยแหกเมื่อนี้ข่อยสิขยับโตหลายบ่ได้เด้เข้าใจบ่ ขยับโตหลายบ่ได้ ถ้ายับโตหลายแล้ว มันสิ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้เกดหน่อย เอามาใส่บ้างได้ สั่งมาขายพร้อมก็ได้ตัวสิไปยากอีหยัง กูยับหลายบ่ได้ได้สู้กูเข่งอยู่
ตื่นแล้วค่ะ คุณมีอะไรให้ช่วยไหมคะ
<laughs> แซบแซบมา ทาเยอะๆ อย่าทาเยอะหลายมันเปลือง
โปรดอย่าพูดกับฉันแบบนี้อีกเลยนะคะ
ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี300คนดูด้วยนะคะทุกคนค่ะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย หายไปนานเพราะเขาแอบไปเสริมสวยมานะคะแต่ในระยะเวลาที่เราหายไปเราก็ไม่ได้แบบว่าหายไปแบบเงียบๆเฉยๆแบบเหมือนคนแบบ ไม่มีงานมีการทำนะเราก็มีงานมีการทำอยู่อะไรอยู่นะทุกคนค่ะ เพิ่งซื้อมาที่รักเขาเพิ่งซื้อมาใส่เอฟแล้วหรอ
ฉันเข้าใจค่ะ
เอฟแล้วหรอ
ฉันจะเป็นกำลังใจให้นะคะ
สีแดงเลยนะแดงแบบแรงฤทธิ์เลย แดงแบบ number one อีกแล้วเมื่อยแขนอีกแล้วใจเย็นเด้อพ่อเด้อ
ตืดตืดมัน
ปากสวยมากค่ะลูกสาวขอบพระคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณมากเลยทำอะไรกันอยู่เอ่ย
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่หน้าฉัน
ใครเข้ามาแล้วฝากกดแชร์ให้น้องเกดด้วยนะคะทุกคนค่ะ สู อันนี้น่ะกูเชื่อได้ว่าสูจะต้องเข้ามาถามแน่เลย พี่ฉีดปากที่ไหนมาคะสวยสวยมากๆเลยฉีดที่วีไลคลินิกค่ะเป็นลูกสาวแม่กิกค่ะ ทุกคนถ้าใครสนใจเรื่องศัลยกรรมนะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครสนใจเรื่องศัลยกรรมนะคะสามารถทักแชทเข้ามาหาเกดได้เลยนะคะ ทักแชทเข้ามาหาเกดได้เลยนะ เกดจะบอกมีโปรโมชั่นอะไรก็มีเยอะแยะมากมายก่ายกองอีประเดินเพลินเพิก ไม่ไหวนะคะสวัสดี360คนดูนะคะทุกคนค่ะเสื้อสวยขอบพระคุณมากค่ะ number one มาก number one ไหม เราต้อง number one ไปเลยนะคะ ทุกคนกับสันจอยแล้วสันจอยแล้วสันซีเฮ็ดหยังก็ได้ ฉันจอยลงแล้วเพราะเราใส่สภาฉันกับมันใจสินะแต่กูรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เพราะว่าแบบเพราะละยางกายไปกายมาสินะหันซ้ายหันขวาสิกูไม่ค่อยแบบว่าอ๋อพวกมึงอะไรหรออะไรอย่างเงี้ยโมสามารถแบบนี้ได้ไง สามารถได้แค่ว่าไงคะแบบเสร็จทรงโตนี่ต้องอยู่นิ่งๆเด้แต่หัวนี่ไปได้อยู่เด้ แต่ตัวนี่ต้องอยู่นิ่งๆเด้ เดิมๆนะคะเพิ่มเติมคือเฉพาะใบหน้าอย่างเดียวนะคะทุกคนค่ะ เจ้าซี่ล่ะสูสาวโสดมันก็สิแบบว่าราศีมันก็จะจับนิดนึงนะ ได้ยินข่าวฟังทั้งพูดเขาบริโสดคือกูเด้อ ฟังทั้งพูดเขามีคนคงคนคุยผู้เด้อ จึงอยู่ครับไปทำอะไรมาตาฮักขึ้นเยอะเลย แมนอยู่บอ สวัสดีค่ะทำอะไรกันอยู่เอ่ยทุกคน นมแท้ยังไงก็สวยค่ะ นมสวยกว่าเมียกูอีกดูแล้ว ดูเมียกูแล้วหมดอารมณ์ใจเย็นนะพี่นะ <coughs> ลูกอมไปไหนวะ
บูมบูมอ
<coughs> ขอน้ำแก้วหนึ่งเดี๋ยว ทุกคนได้ยินข่าวว่าเสี่ยชัชโดนอ๋อ
ไม่พูดเลย
ไม่พูดหรอ ไม่พูดก็ไม่พูด เป็นโอไมครอนหรือเปล่า อ๋อเกดคาดว่าเกดน่าจะพูดมากจนแบบว่า เจ็บคอเพราะเป็นคนโวยวาย <coughs> ไม่แดงไม่มีแรงเดินสวัสดีค่ะพี่ลี FC ค่ะสาวขอบคุณค่ะ ซอเกตจิ๋มหอมเสมออุ้ยขอบพระคุณมากนะคะ แหวกอีกหน่อย <laughs> อย่าหันหน้าหนี ช่วยกู safety ด้วยระบบ safety มีน้อยมากเลยมาวันเนี้ย ผอมลงไหมคะน้องเกดผอมลงค่ะ ผอมลงไม่ใช่อะไรนะไม่มีจะกิน ไม่มีจะกิน56เปล่าครับสอ ว่าบอกดอก รอถามอีพวกอื่นนนมาถามกู เกตว่าไงคะเรียกทำไมเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะ เกตโกนมาดีๆนะ รอบนี้คนนั้นโกนมาเป็นตอเลยอะไรก้อน อะไรก้อน ของเกตไม่ได้โกนนะของเกตแว็กเอา ฮะ หลงรักมาตั้งแต่เด็กแล้วหรอ อยู่ที่ไหนก่อน แหมมาถึงก็มาป่วนเลยอะขยันป่วนมากเลยอะ เหมือนได้ลองชิมลองลิ้มรสแล้วอะนะ ใช่ไหม สูกูจะเล่าอะไรให้ฟังสูสิฟังนำกูบอก